เอาละครับ อันนี้จะเป็นการสาธิตการใช้งานตัวละคร VTube นะครับ คู่กับโปรแกรมของ OBS นะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวละครนะครับที่อยู่ในหน้าจอของ Vseeface เนี่ยมาใส่ใน OBS นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ ตั้งค่าที่ตัวหน้าจอของ Vseeface ก่อนนะครับ ก็คือ กดที่ตัวนี้นะครับ มันจะมีปุ่มขาวๆนะครับ ก็คือคลิกซ้ายทีนึง มันก็จะเป็นการปิด UI นะครับไอ้ส่วนน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยคือมันการบอกการที่บอกว่า หัวเราอยู่เหนือกล้องเยอะเกินไปนะครับ มันจะหลุดเฟรม มันก็เลยมีเตือนไว้ แต่ถ้ากดหน้าลงมาปั๊บไม่มีละ จากนั้นนะครับก็กด Space Bar หนึ่งทีปุ๊บปุ่มตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ โอเค ในหน้าจอนี้ผมยังไม่ใช้อะไร ผมเอาล่างมาไว้ข้างล่างก่อนก็แล้วกันนะครับ มาถึงในหน้าจอของ OBS นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่ผมอัดอยู่ตามปกติเลย เราจะเพิ่มตัวละครของเราเข้าไปนะครับ โดยการ กดบวกที่ตรงปุ่มนี้นะครับ มันจะมีกดบวกอยู่นะครับ เพิ่มซอส ถ้า UI ไม่เหมือนกันก็ลองหานะครับ ที่มันอยู่ในหัวข้อของซอสตัวนี้นะครับ กดบวกขึ้นมา แล้วก็เลือก Game Capture นะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อนะครับของตัวไอคอนตัวนี้ครับว่าเราจะเรียกว่าอะไรที่เราจะนำเข้ามาใช้นะครับใน Game Capture ตัวนี้ครับ ถ้าเราไม่ตั้งอะไรก็กดใช้ Game Capture กดโอเคเลยก็ได้ นะครับจากนั้นก็เลือกโหมดด้วยนะครับ เลือกเป็นอันที่2นะครับ เป็น Capture Window ตัวนี้นะครับ จากนั้นมันก็จะมีส่วนของ Windows ขึ้นมา ก็ให้เรากดคลิกหนึ่งทีแล้วก็เลือกนะครับที่เป็น Vseeface ปึ๊บ รอสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาตอนนี้ขึ้นมาแล้ว จากนั้นนะครับก็มี option เสริมนิดหน่อยนะครับที่ต้องติ๊กนะครับ ก็คือมี allow transparency ตัวนี้ปุ๊บbackground ก็จะหายไปนะครับ จากที่เป็นตารางลายมาคอสตัวนี้จะไม่มีแล้ว เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับก็เลือกที่เป็น capture cursor นะครับ มันก็จะทำให้เราไม่เห็นตัวเมาส์เวลาเราเข้าไปชี้ในโปรแกรมของตัว Vseeface นะครับ โอเค เรียบร้อยกดตกลง เท่านี้เราก็จะได้ตัวละครของเราอยู่ในนี้นะครับ ส่วนในหน้าจอนี้นะครับ ก็คือการซ่อน UI นะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้กดตั้งค่าตั้งแต่แรก สมมติผมกด Space Bar มาใหม่นะ เรียกปุ่มขึ้นมาปุ๊บ ก็จะมีปุ่มขาวๆขึ้นมา แล้วกดคลิกทีนึง เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันมี UI เหมือนกันเลยติดมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวซ่อน UI นะครับ ก็ กดคลิกซ้ายปิดนะครับ แล้วก็ Space Bar ทีนึงขาวๆก็จะหายไป ต่อมานะครับ เราก็มาตั้งค่านะครับในส่วนของ OBS กัน ตัว OBS นะครับก็คือ ตาลายยุบก่อน เท่านี้พอแล้วกัน ก็คือเราสามารถย่อขยายตัวนี้ได้นะครับ เพื่อจะปรับขนาดนะครับ แล้วก็ขยับซ้ายขวาหน้าหลังได้นะครับ ถ้าไม่อยากให้ตัวละครเราขยับบ่อยๆ เวลาเรามานั่งตั้งค่าในหน้าจอครับ ก็ให้กดติ๊กล็อกเอาไว้ปุ๊บแบบนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะขยับไม่ได้แล้วนะครับ เผื่อพลาดไปโดนนะ โอเค อันนี้ก็มีตัวละครเราอยู่ใน OBS เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ยังสามารถจัดฉากเพิ่มเติมใน OBS ได้นะครับ อย่างเช่นเราอาจจะอยากใส่รูปภาพเพิ่มขออนุญาตหารูปภาพแป๊บนึง อย่างเช่นรูปภาพตัวนี้ผมลากมาจากโฟลเดอร์นะครับนี่เดี๋ยวไม่รู้ว่าทำยังไงเผื่อเพื่อนๆที่ยังไม่เคยใช้ OBS นะครับ นี่ตัวนี้นะครับแล้วก็คือมีรูปภาพตัวนี้ผมก็ลากมาใส่ปุ๊บ เราก็จะได้รูปภาพมา1ภาพนะครับ จากนั้นนะครับในรูปภาพตัวนี้นะครับ เราก็จะทำการปรับ แต่เดี๋ยวก่อนพอเราจับนู่นจับนี่แล้วมันไม่โดนรูปภาพอ่ะโดนอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันใช้งานยากใช่ไหม เราก็มาล็อกก่อนก็แล้วกันนะครับ ล็อกตัวอื่นๆด้วยล็อกให้หมดเลย นะครับ แล้วทีนี้มันก็จะเหลือภาพที่เราคลิกได้อันเดียวก็คือตัวภาพที่เราใส่มาล่าสุด ผมก็มาจับขยาย เสร็จแล้วตัวนี้ภาพมันบังเราก็แค่ย้ายมันลงมาข้างล่างนะครับ ให้มันอยู่ต่ำกว่าตัว ตัวแถวของ VTube ที่เรา add เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ล็อกไปเลย จะกดอะไรไม่ได้แล้ว ส่วนการขยับอื่นๆนะครับ ก็สามารถขยับเพิ่มเติมในตัวหน้าจอ Vseeface ได้นะครับ ก็คืออย่างเช่นกด Alternate ค้างไว้นะครับ คลิกซ้ายเพื่อหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ หรือ Alternate ค้างไว้แล้ว scroll เมาส์ออกก็จะเป็นการซูมนะครับ หรือคลิกขวาก็ได้นะครับ เป็นการซูมแบบละเอียดนะครับ นอกจากนี้ครับก็ยังสามารถขยับ ตัวทั้งหมดได้ก็คือกดเมาส์กลางนะครับ ก็คือกด Alternate ค้างไว้แล้วก็คลิกเมาส์กลางนะครับ เมาส์3เมาส์ลูกหนูที่ไว้ลูกกลิ้งครับ กดดังกึก นะครับ ก็จะสามารถขยับทั้งตัวแบบนี้ได้ นะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะยังมีการ สามารถปรับแสงได้นะครับ ก็คือ Control นะครับ คลิกซ้ายค้างไว้นะครับ มันก็จะเป็นการปรับแสงก็จะเห็นว่ามีแสงเปลี่ยนไปนะครับ Control แล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็หมุนเมาส์ดูนะครับ ส่วน Control คลิกขวาก็จะขยับ ได้เหมือนกันตัวละครนะครับ เหมือนกับ Alternate เมาส์3นะครับ โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถนำไปใช้งานร่วมกับ OBS ได้แล้วนะครับ